อย่า อย่านะ อย่า แกจะทำอะไรฉันอะ อย่าเข้ามานะ
ผมไม่ได้จะทำอะไรคุณ
อย่ามาโกหก ถ้าไม่ได้จะทำ แล้วจะตามมาทำไม
นี่ คุณทำกระเป๋าสตางค์ร่วง ผมเรียกคุณ คุณก็ไม่ได้ยิน พอผมวิ่งตามมา คุณก็จะมาวิ่งหนีอีก
เออ ฉันก็นึกว่าคุณเป็นโจร ก็เห็นคุณวิ่งตามฉันมานี่ คิดว่าจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับฉันซะอีก ที่แท้ ฉันก็ทำกระเป๋าสตางค์หล่นนี่เอง
เฮ้ยคิดว่าตัวเองสวยนักหรือไง ถึงได้คิดไปแบบนั้นน่ะ
เอ้า ก็ใช่น่ะสิ ฉันสวยสุดในย่านนี้แล้ว ก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นธรรมดา
จ้าไม่คุณ เชื่อแล้วจ้า
เดี๋ยว
มีอะไรอีกกับคุณ
ไหนๆคุณก็เก็บกระเป๋าตังค์คืนฉันแล้ว ฉันขอเลี้ยงข้าวคุณละกัน เพื่อเป็นการตอบแทน
ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่หิว
ไหนว่าไม่หิว ไปกินด้วยกันเถอะ ฉันก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย คิดนานจัง
ก็ได้ก็ได้ ฉันไม่กินกับเธอก็ได้ จะได้ไม่เสียน้ำใจ
โอเค ดิว งั้นไปกัน ขอบคุณ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันคงลงไปนอนที่พื้นแล้วแหละ
อืม ไม่เป็นไร
โอเคแก ไว้เดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันเข้าไปหา โอ้ย เรื่องนินทาชาวบ้านฉันไม่พลาดหรอก มันงานถนัดฉัน โอเคแก ไว้ค่อยเมากัน
โหคุณทำอะไรเนี่ย เคลียร์ผักออกทำไม ดูสิเนี่ย ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เสียดายจริงๆ
เอ้า ก็ฉันไม่กินผักอ่ะ ฉันไม่ชอบกิน ฉันผิดอะไรเนี่ย
โตจนป่านนี้แล้วยังกินผักไม่เป็นอีกหรือไง
เอ้า ว่าแต่ฉัน แล้วนายอ่ะ
อะไร
ก็โตป่านนี้แล้ว ยังกินเผ็ดไม่ได้อีกหรือไง เด็กน้อยมาก
นี่ ก็เผ็ดมันไม่ใช่รสชาติ มันเป็นความเจ็บปวด ฉันไม่ชอบ
จ้า รู้แล้วจ้า
รีบกินเถอะเดี๋ยวข้าวเย็นหมด
อืม
เอ๊ะ นั่นมันลูกหมูนี่ ลูกหมู
อ้าววัน มาทำอะไรที่นี่ มากินข้าวเหรอ
มาซักผ้ามั้ง มาร้านอาหารก็ต้องมากินข้าวสิ อะแล้วนี่แฟนแกเหรอ สารรูปอย่างกับโจรแน่ โถโถโถลูกหมู นี่เธอไม่มีใครเอา จนถึงกับต้องไปเอาคนพันนี้มาเป็นแฟนเลยเหรอ จะว่าไปเธอนี่ก็ชอบของแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
วัน ทำไมเธอต้องมาดูถูกคนอื่นแบบนี้ด้วย คนเราไม่รู้จักกันดีพอ ก็ไม่ควรไปตีค่าใครแบบนั้นนะ
ถึงฉันจะไม่รู้จักแฟนเธอดีพอ แต่ฉันก็มีความสามารถในการสแกนคนนะ อย่างแฟนเธอคนนี้เนี่ย ฉันให้ ศูนย์จุดห้า เต็มสิบ เพราะสภาพมันดูไม่ได้เลย นี่เธอเลือกแล้วจริงๆใช่ไหมลูกหมู
ขอโทษนะครับ ที่คุณมาว่าคนอื่น คุณดูดีมากเหรอครับ
ก็แน่นอนสิ ฉันน่ะสุดแสนจะ perfect โทษทีนะ พอดีปัวปังตั้งแต่เกิด แบบว่าผู้ชายเข้ามาไม่ขาดสายอ่ะ ลูกหมู เธอก็หัดไปทำตัวให้มีคุณค่า มีราคาบ้างนะ จะได้เลือกผู้ชายได้เหมือนฉันบ้าง จะได้ไม่ต้องจำใจทนคบอยู่กับไอ้หมอเนี่ย
วัน มันจะเกินไปแล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ยไม่เอาสิ ไม่โกรธ ยุบหนอพองหนอ โกรธมาก เดี๋ยวหน้าแก่กว่าเดิมนะลูกหมู ระวังมีแฟนหน้าแก่นะนาย
ผมไม่คิดเลยนะลูกหมู ว่าคุณจะมีเพื่อนที่ใส่ซามแบบผู้หญิงคนนี้ แต่ช่างเขาเถอะคุณ ปล่อยเขา เขาอยากจะพูดอะไร ก็ปล่อยเขาพูดไป ไม่ต้องไปสนใจนะ
เดี๋ยว อ่ะ เอาไปสิ กระเป๋าใบนี้ราคาครึ่งแสนเลยนะ เป็นโจรไม่ใช่หรอ หยิบเลยจ้า อ่ะอ่ะ ไม่เอาก็แล้วแต่
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณเป็นโรคอะไร เป็นโรคจิตชนิดไหน ที่เวลาตัวเองได้ดูถูกข่มเหงคนอื่น แล้วตัวเองจะมีความสุข เลิกได้เลิกนะครับ
จริงวัน เพราะเวลาเธอไปอยู่ใกล้ใคร ก็จะมีแต่คนรังเกียจ
ลูกหมู
อ๋อ ผมเพิ่งสังเกตไม่ใช่ว่าคุณไม่มีข้อดีเลยนะครับ มีดีอยู่ข้อหนึ่งครับดีมากเลยแหละ
อะไรของแก
ก็ปากไงครับดีจริงๆเผลอๆดีกว่าหน้าด้วยนะครับ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ใช่ครับ อ๋อ แล้วก็ต่อไปนี้ก็กรุณาเลิกยุ่งกับแฟนผมด้วยนะครับ ผมไม่ชอบ
ขอบคุณนะคะที่รักที่ช่วยลูกหมู สงสัยเพื่อนลูกหมูเขามีปมนะคะ ก็เลยมาทำตัวแบบนี้
ปมอะไรของแก ฉันไม่เคยมีปม แกนั่นแหละลูกหมูที่ได้กว่าฉัน
หรอวัน แต่เท่าที่ฉันรู้ เธอยังไม่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยนี่ น่าสงสารจังเลยเนาะ ไม่เหมือนฉันที่มีแฟนน่ารักขนาดนี้ ใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ครับที่รัก <laughs> สู้ๆนะคุณขอให้เจอคนที่เหมาะสมไวๆ
ไม่ต้องอิจฉาพวกเรานะ <laughs> พอดีคนมันคลั่งรักน่ะ
ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันเหม็นความสุข
นี่ ขอบใจนะ ที่ช่วยฉันจัดการวัน ถ้าไม่ได้นายช่วย ฉันก็คงโดนวันดูถูกอยู่อีกนาน
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ไปกินข้าวกันต่อเถอะ
อืม ยืนพูดซะนานเลย หิวจะแย่แล้วเนี่ย
กินผักด้วยนะ
เอาไปกินไหมเล่า ขอบใจนายอีกครั้งนะ ช่วยฉันไว้ทั้งสองครั้งแน่
ไม่เป็นไร แต่คุณจำคำผมไว้นะ อย่าเก็บคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจ ถ้าคำพูดพวกนั้นมันไม่ได้น่าฟัง เราเป็นเราในแบบของเรา ไม่จำเป็นต้อง perfect เหมือนใครๆ แค่ใช้ชีวิตที่มีความสุขก็พอแล้ว
อืม ฉันรู้แล้วนะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้นี่ ว่าทำไมฉันถึงไม่มีแฟน หรือว่าฉันต้องไปแต่งตัวสวยๆแบบวัน ไปเข้าคอร์สความสวยบ้างดีนะ
ไม่ต้องหรอก แค่นี้ก็น่ารักแล้ว เป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วลูกหมู เดี๋ยวลูกหมู
ชอบค่ะ ฉันก็ชอบคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนใจดี มีน้ำใจ คนแบบนี้แหละค่ะที่ฉันอยากได้เป็นแฟน แต่งเลยไหมคะ
ผมแค่จะบอกคุณว่าเดินดีๆระวังสะดุดนะครับ
ขอโทษค่ะ ลืมลืมมันไปเถอะนะคะ
ผมก็ชอบคุณนะครับ เราลองมาคุยกันดูไหม
อืม ลองดูก็ได้
ไป งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งคุณเอง คุณจะได้ไม่เดินสะดุดล้มอีก
แหม เห็นฉันเป็นคนซุ่มซ่ามขนาดนั้นเลยหรือไง
ก็แน่เลยสิครับ
แบบนี้ต้องดูแลทั้งชีวิตเลยนะคะ
ผมดูแลคุณได้ยันแก่เลยนะ
พูดไปเถอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก